สวัสดีครับ วันนี้ Sang Sam Ma Pi นะครับ จะมารีวิวโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนอนนา สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อาจจะเป็นยังไงครับ มาดูกัน แกะแล้วนะครับ เป็นชุด หลอดไฟสี่หลอดนะครับ โซล่าเซลล์แล้วก็ชุดสำรองไฟนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ขายึดโซล่าเซลล์ขายึดโซล่าเซลล์ อันนี้คือหลอดไฟ หลอดไฟสี่หลอดนะครับ อันนี้สายโซล่าเซลล์ อันนี้อะไร อันนี้อะแดปเตอร์ charger อ้าวนี่คือตัวเครื่องนะครับ เครื่องสำรองไฟ อ้าว ดู มี มีแบตแยกด้วย มีคีบแบตแยกด้วย อ้าวอันนี้คือโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ อ่ะดูทีละอย่างนะครับ
Okay.
อ่ะดูดูตัวเครื่อง ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องได้อะไรมาบ้าง โอ้ มีแบตภายในตัว แต่ว่าแบตภายในตัวมันจะน้อยหน่อยนะครับ ใส่แบตแยกได้นะครับ แต่ว่าแบตภายในตัวก็จะมีนะครับ โอเค มีแบตภายในตัวนะครับ มีแบตในตัวอยู่นะครับ มีแบตในตัวเอง แต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ใน ในสเปคนะครับ ในสเปคมันบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่บางคนก็รีวิวว่าเปิดพัดลมได้ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดนะครับ ทีนี้เราก็มีวิธีแก้ก็คือเสียบแบตเตอรี่ข้างนอกนะครับ จะใช้ได้นานกว่าเดิมนะครับ อ้าว อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือคู่มือในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ อ่านไม่ออก อ่า นี่คือแผงนะครับ อันนี้คือแผง แผงโซลาร์เซลล์เขาให้มาสองแผงนะครับ
Okay.
อ่า ดูซิ ดูซิในรีวิวของเขาว่ามีสองแผง อ้าว ได้สองแผงนะครับ มีขายึด โอเค ขายึดหนึ่งอัน แผงหนึ่งสองแผงนะครับ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะ อ๋อ นี่คือน็อตชุดประกอบนะครับ น็อตประกอบน็อตประกอบ อันนี้คือ ชุดยึดให้สองแผงติดกันนะครับ ยึดยังไงหนอ อ่าเจอแล้ว ยึดประมาณนี้อ่า อ่ายึดอย่างนี้นะครับ เอาออกก่อนมันจะแตก เอาเราจะทำการยึด ที่ชาร์จ อ่าดู น็อตขาด น็อตไม่ครบดูเผื่อน็อตอยู่ในกล่อง หลอดไฟ ฟิวส์สำรอง สายชาร์จโทรศัพท์ อันนี้ที่แขวนที่แขวนหลอดไฟนะครับขาแขวนอ๋อนี่น็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตครบอยู่นะครับน็อตมี อันนี้สายต่อ แผง อันนี้คือหลอดไฟนะครับ สายชุดหลอดไฟสิบสองโวลต์ อ่าเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่าได้น็อตแล้วนะครับได้น็อตแล้ว อ้าว โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก้มเงยอย่างนี้นะครับก้มเงยเราจะเอาตำแหน่งไหนนะครับให้เราเลือกเอาเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาดูวิธีการต่อก่อนนะครับ สายสายที่ให้มานี้นะครับเป็นสายพ่วง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสายพ่วงสำหรับแผงสองแผงนะครับ เอามาเชื่อมกันนะครับ สองแผงเอามาเชื่อมกันนะครับ เพื่อที่จะได้กระแสสูงมากกว่าเดิมนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเอามา ไหนเนาะ สายต่ออ่านี่ครับคือสายต่อ สายสายต่อพ่วง ของโซลาร์เซลล์ไปยังเครื่องนะครับ เห็นเครื่องไหมคะ เห็นเครื่องไหม โอเค เราก็จะเสียบสายเลยนะครับ อ่านี่ครับสายนี้ กับสายยาวนะครับสายพ่วงยาวนะครับอ่านี่ครับ มาเสียบเข้ากับตรง นี้เลย ดูว่า นี่นะครับเสียบตรงนี้นะครับ แผงครับ ดูสิจะเกิดอะไรขึ้น พึบ อ้าว มันบอกสถานะการชาร์จไหม ดูสิอ้าวนะครับบอกสถานะการชาร์จอยู่นะครับกระพริบนะครับเมื่อเจอแสง เมื่อเจอแสงแดดนะครับสถานะการชาร์จนะครับโอเค อ้าว ทีนี้เราจะมาลอง อ่าซูมตรงนี้นะคะเห็นไหมเห็นเห็นอยู่เนาะ อันนี้คืออะแดปเตอร์ชาร์จนะครับสำหรับที่ใคร วันนั้นแดดไม่ออกนะครับวันนั้นอาจจะแดดไม่ออกแล้วก็เอานี้ชาร์จเข้ากับตัวเครื่อง เสียบแทนช่องโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เสียบไฟบ้านนะครับเสียบไฟบ้านเพื่อจะ ให้ชาร์จแทนโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อันนี้คือหลอดไฟนะครับหลอดไฟที่เขาให้มาเขาให้มาสี่หลอดนะครับเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงแสดงว่าเป็นหลอดไฟเนี่ยนะครับอ่าโนคิลองดูว่า มันจะเปิดได้ไหม เปิดยังไงหนอ ต้องกด ดี ซี ก่อนหรือเปล่า ดี ซี on อ๋อนี่เลยครับ มีสองระดับนะครับ สว่างมากกับสว่างน้อยนะครับ เลื่อนนะครับเห็นไหมครับสว่างมากกับสว่างน้อยนะครับ เราต้องกด ดี ซี ก่อนนะครับกด ดี ซี ให้เพื่อใช้งานก่อนนะครับ
Okay.
อ่าหลังจากนั้นอ่ะเราลอง ผมไม่ลองทั้งหมดนะครับ ลูกค้าจะใช้งานแล้ว อ่าทีนี้ขอโทรศัพท์หน่อย ขอโทรศัพท์หน่อยครับจะชาร์จรีวิวการชาร์จ สามารถเสียบ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อ้าว เสียบตรงนี้นะครับช่อง ยู เอส บี นะครับ นี่เลย อ่าดูซิดูซิ เอาดูนะครับดูนะครับขึ้นไหม อ่าชาร์จได้ครับชาร์จได้ เห็นไหมครับชาร์จได้โอเค โอเคครับ เราก็จะได้ชุดอ่าเดี๋ยวอีกอันนึงครับเหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง อันนี้คือ ชุดต่อพ่วงนะครับอ่าดูดูดูตรงไหน อันนี้เขาจะให้ ชุดต่อพ่วงมานะครับสำหรับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ
Okay.
เพื่อที่จะให้ สามารถ ใช้ ไฟได้นานมากกว่าเดิมนะครับคือแบตที่เขาให้มานะครับมันจะใช้ไม่ได้นานนะครับ แต่ถ้าเรามีแบตเตอรี่มาต่อพ่วงอีกนะครับเราจะได้ใช้ได้นานนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือชุดต่อพ่วงนะครับอ่ะทีนี้เราครบแล้วนะครับในการรีวิวสินค้า เราจะไปติดตั้งกันเลยนะครับ เดินออกทางโน้นที่ล่ะถึงจะเห็นกันเดินออกไปทางโน้น เห็นไหมเห็นป่าไหม โอเค อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับในการติดตั้งไฟสี่จุดนะครับมีไฟสี่จุด อ่า ไฟสี่จุดนะครับตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเอาไปดูแผงโซล่าเซลล์กันครับอยู่ตรงไหนแผงโซล่าเซลล์ อันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับอ่านี่ครับแผงโซล่าเซลล์เรายึดอย่างนี้นะครับ หันทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับ ตากล้องโอ้ซอยตากล้อง อ่านะครับก็จบแล้วนะครับในการติดตั้งชุดนอนนานะครับ หลอดไฟสี่หลอดนะครับ
และทำก่อน และ
สว่างยันเช้านะครับสว่างยันเช้า
ฟ้า ก็มืด
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ